รอบสวยรอบเที่ยงพี่น้อง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน พอได้แท็กมารอบสองพี่น้องกลางเต็นท์ งานสถานที่กะ กำลังสิเข้ารูปเข้าร่างพี่น้อง คือสั่นๆว่าเป็นอะไรปะ เมื่อยๆสั่นๆไหม จอย อุ้ย สีผมนางพายอมผมให้มึงนะ
นั่นเอง
โอ้ยเหี่ยวแต่เด้
อาจารย์สีเขียวตัวสีลูกน้ำ
ยักกล่อง
อาจารย์สีเขียว
จอยงุ้มลงตีถ้วยนะ
เด็กใหญ่ของน้ำแบบ
บ่ ข้างหน้าก็ฮุบอ่าขี่เลื่อยไม้พี่น้อง อ้าวหัวกับบูหัวออกเลย พวกข้างหน้าก็กลางมองได้แน่เต็นนี่นะเฮ้ย
กติกาสองแถวติดกันเลย
แถวตัวนะแคมหัวนะ กลางแนวใดไม่ใช่บักบอยเด้
และสองแถวก็ยับไปอีกแล้วก็กลางแล้วนี่ เพราะว่าไปย่อแขกย่อคนอยู่
อืม บ่าวมีก็สิเป็นเซฟน้ำข้าวปุ้นคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝีมือบ่าวมีคือเก่าคือเดิมพี่น้องจ้า
ตอนนี้ สงสัยสิได้ไปปักซองช่วงเที่ยง
อืมอืมโอ้เฮาก็สิไปนำก่อน
พอตอนแรกก็สิมาเตรียมของเตรียมอาหาร
ไปหิ้วของก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็กำลังเขาลูกเขาล่างคือคืนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงกับมื้อเอิญนี่ก็แขกคนสิมาหลายพี่น้องเอ้ย มากินมาสอยงานเนาะ งานหลานชาย คือบ่าวดาวบ้านนาพี่น้องเอ้ยสละโสดไป แล้วบาดนี้ ไปก็อยู่ มานำกันจักเดือนเนาะลืมซะ ดีใจน้ำใจจ่อยอ่ะผู้คนนั่นหินนี่ก็พี่น้องเอ้ย คนหินเฮ็ดอันครัวเฮาแหละ รายเวียกรายงานเนาะพี่น้องเนาะ อืมเอามองได้อะนะสิเอาไปใส่อะนะ เออมันใกล้ห้องน้ำโพดทางนี้เนาะเฮ้ย คือว่าหั่นแหละ ไผดอก เพิ่นน้องลูกหลานก็หลายพี่น้องเอ้ยซอยกันผึบๆ
ป่วยคนน่ะก็ทั้งเหตุยังซ้ำแตกมันลูกสีผ้าอยู่เพิ่นแหละ
นี่ไอ้นี่
ยิงจ่อยเห็นสาวเอื้อย นางกะขึ้นได้เห็นสาวเอื้อยเฮ็ดใส่
แล้วสิไปพี่น้อง
ก่อนสิไปหาสาวเอื้อยว่าซั่น
เลิกงานก่อน ไปนั่งจะชอบขึ้นนั่ง
เอา
บลายแล้วไปอยู่ เป็นอาทิตย์เขาบ่พาไปติ
ไปอยู่เขาบ่พาเธอไปภาษาเอื้อยไปนางได้ไปหาผู้ชายมีแต่ผู้ชายกอดลุ่มรอบอยู่
อยู่ผับนะให้อยู่ผับได้
เอาอีเน่ามึง ประจานแล้วบัด
อยากไปนะ
<laughs>
ใช่เยอะ
อืมผู้ชายเยอะ
เรียน
เอาสองผัวเมียหามหยังเนาะนะเนาะ พ่อเจ้าบ่าวกับแม่เจ้าบ่าว เฮ้ยกูไปน้ำ
มึงจะไปหยัง
ไปไปเกี่ยวของ
บ่ จะมีคนของกูอยู่
อย่าไปจูจีน่ะ
อืม
ไปเลยจะเอาเออเอา
กูก็ไม่ไปใช่ไหม
จูบกัน
อ๋อตั้งอะไร
กูบอกเป็นกอข้อสนะ
มึงนะบ่ไปนะ
อือ อืม อืม โอ้ งานผูกแขนเป็ด
ใช่เฮ้ยทางเอาไปบ่ครบเลยบ่เฮ้ย
<laughs>
เตียงสามอันน่ะพอแล้วเนาะ
บ่เฮ้ย มองนะบ่กั้งมองนะบ่เต้นนะ มองนะโอเคบ่
เออฮะนะ
มันยามมามันผัดไก่ของน้ำพดเนาะ
อืม กินไปพร้อมนะฟังเสียงฉี่ไปพร้อมสิ
โต๊ดแล้วจ้ะเอ้ย ผู้สิเขามันก็ขี้งอสิเขาบ่ได้เนาะพี่น้องมันไก่โพด
ใช่ห้องน้ำมันใกล้เนาะ
อืม มันงานดองมึงได้แห่งก็ใกล้จ่อยเอ้ย เออ ผู้สิเขาไปถ่ายก็ฮอดสิขี้งอเขาพุ่นแหละ อันนี้คือผ่าตังพี่น้อง กั้งบอลล่างถ้วย ดังไผ่กับดังอูดตัวเองทางเหนือบาน ไกลอยู่ดอก มากับแกงหน่อไม้ไปเก็บผักกระเดาแกงหน่อไม้สู่เขากินพี่น้องเกี้ยงว่าซั่นแซ่บแฮง แกงหน่อไม้ใส่หอยตะเลิก หนึ่งเขาเลยทั้งนั้นพี่น้อง
มาแต่ เทพบ่ได้
ไม่เคยได้กิน
คันกลางแล้วมันก็มีโฮมบัดนี้เนาะ
อืมแล้วเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
สีผมอีเวอร์คือออกคักแท้วะ
อืม มันออกเคี้ยวเลยดิ
เออ นี่เป็นมะขามปลาบึกพี่น้องเจดำหิวมาเราอยากกินสมเด้อ
ไปเก็บมาแต่หน้าผ้าห่วยพี่น้องเอ้ยแม่นางแท่นไปมาค้ามว่านนี่
อยากกินสมเด้
มาค้ามกับเขาเอาก่อนละเฮ้ย หากเขาบไดห้านเอาเขาขึ้นเป็นหูดเอา
อืม
เอาระบบถามน่ะ
โอ้เขาขึ้นไปหูดเอาเฮ้ย
ปลาสิ
อาผาเต้นขึ้นจังเสียโต๊ะ
อืม
มันจังมีโฮมแน่
อืมโต๊ะก็มีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเอาไว้ในเฮือนครัวในวัด แต่ละหมู่บ้านกับพอดีแท็กเป็นคนส่งพี่น้อง เราไปสั่งเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวอีหลาก็ออกมา หน่อยหนึ่งพี่น้องเอาน้ำมาฝากทีมงานเฮา มันเย็นอยู่แล้วหาจอกมาเด้อสามขวดพี่น้อง มันเย็นอยู่แล้วล่ะ มีจอกยางอยู่นี่นะ โตยังคือกระเยกกระยายอยู่นี่ เฮ็ดหยังกินเที่ยงเนี่ย เฮ็ดหยังกินเที่ยงกินบ่าย ตำบักหุ่งบ่
มันหนังกินกับหมวน
ไปเอาจอกมาลิ้นเฮ้ยเอาจอกมาลิ้นเอสุจอกมาลิ้นเอสุ
ไม่ได้ขางัวอะไรกินตั้งแต่งัวน้อยตั้งแต่
ว้าย
มาถึง
บ้าบ่
ขางัวแล้วกินมันบ่พอปลาสั่งหยุดเลยดิ
เอฟ ซี เพิ่นถามว่า เฮาน่ะเป็นหยังกันแม่บ่าวดาวเอ้า อยู่กันมาตั้งหลายปีบ่ฮู้ว่าเฮาเป็นหยังกับแม่บ่าวดาว บอกแหน่เอสุ
ฮะ
บอกแหน่
เป็นเอื้อย
เป็นเอื้อยพอ
เป็นเอื้อยของอัน
แม่ของแม่บ่าวดาวเนี่ยเป็นเอื้อยแม่เฮา
เป็นเอื้อยแม่ของอันอันเจ้เจ้สายแดก
อืม เอฟซีเพิ่นถาม
เป็นห้องอัน
ต้องจองมาเสียลูก
ห้องผู้ขานี่ก็ห้องอันเอื้อย
เอื้อยเจ้าน่ะเอิ้นแม่เฮาน่ะละสาว
และเช้า
อืม
ไว้น้องกันคักๆเลย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เฮาก็บอกอยู่หากเพิ่นเข้ามาติดตามใหม่แต่เพิ่นบ่จักได้บอกอีก
ได้เลือดว่า
เอามาเย็นนะแม่
อ้าวไออยู่เฮียนบ่
สามขวด
คือเกรงใจแต่ว่ากิน
พ่อเจ้ากระยาน้องข่อยบ่
เมื่อปะล่ะ
สบายดีพี่น้อง
เอาเจดำสิเอาเลี้ยงเอาไปเห็ดผัวเอา มึงจะ
จะนอนน้ำอัน จะนอนน้ำเบี้ยจะออกแต่ดัง
หึดเด้อ
มันมาลอยแต่พาวีมันเอาพาวีมันมาผัดนี่
เพื่อนะพอดีเถ่า
บ่าวขอดอืมโถอืมบ่เห็นแต่หึง
ก็หาหน้าหาตาไม่ได้
เอามันเบิดนะแม่
ค่าเสียงเลย
เฮ้ยเย็นจอกเฮ้ยจอนิ
เอามันเบ ด
มาเย็นมาเย็น
แม่ลูก
เงินให้เด็กน้อยได้กินนะ
ตา
โอ้ยตากะบาผู้ลวกผักกระเดาบ่ลูกอันนี้ หึ อันนี้ผู้นี้ลวกผักกระเดานะ อย่าลวกอันนั้นเลยเด้อลูกนะใส่อีร้อยเอาไว้นะใส่ลูกตัวอีร้อยลวกนะ
ลีลาเด้อลีลาเด้อ
ยังบ่ทันแล้วบ่
เออ
เออแนวตักดิ
อืม แนวหนีบบ่มีบ่ลูกแนวหนีบถ่านได้ขึ้นไปเอาไปลูกในทางเตานะ จะเป็นลูกไผ่อยู่นี่นะน้องโมนี่ เอ้ยน้องแมมพี่น้องโม เอ้ยกับน้อง เป็นลูกไผ่อยู่สิเป็นบ่ลูกไผ่หือเพราะว่า เอาใส่หลายๆลูกก็ได้นางมันเออ เอ้ยกับน้องนะหุ่นสำคัญ แม่เพิ่นกับพี่นางสนุกนะพี่น้อง อืมอันเด้แนวคีบอีร้อยน่ะ ลูกไผ่ตาเลินนั่น สิได้เป็นอยู่บ่ลูกไผ่แค่เดียวนี้นะฮะ
กูว่าที่ซ่อนบอกกอดไว้ซื้อเลขสุ่มอยู่มือนะ
อืม ผักกระเดาแล้วก็เอาใส่จานใส่ถาดเมียเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มาวันนี้แล้วเรียบร้อยพี่น้อง สาวๆล้างจานทั้งหนักอะ เป็นบ่อนเห็ดกินพี่น้องเตียง
ได้บวก
ดาวมึงจะไปใส่ดาว
สองสามสี่เด้อ
โอ้ โอ้ยคนคนคนเอามาก็อยากสิแตกอยู่ด้วยให้กูกินน้ำแน่เฮ้ย กินผู้เดียวบ่แซ่ก็อยากมากินน้ำหมูน้ำขู่กูกินแป๊บซี่เด้อเฮ้ยกูบ่กินน้ำเขียว อืม
เอ้ยเพิ่นนี่
อ้าวอีลุงนะคะว่าไปน้ำหัวหน้าเฮาอยากไปน้ำกับบ่ให้บ่ให้เฮาไปหามันนี่ตะดับแต่บายมันนี่ <laughs> กูบอกกูบอกให้มึงไปกูมีเด็กกูแล้วอืม ทางสะคอนว่ะ กูบ่ไปนะมึงสิตบเพิ่นสิตบกันอีกได้เออ เฮาว่าให้กูไปนำเด้อมึงไปหยังไปกับเด็กกูเพิ่นว่าอืม
มื้อเช้านี่
เออบ่ไปกูก็บ่ไปว่ะ
มื้อเช้านี่กูอดกูอดเธอเอ่ย
นั่นแหละซื้อเลขสุ่มแล้วมือนะ
กูขั้นปากแต่ว่านี่
คันปากยังเฮ้ย
เออ
ขั้นปากกันรถแก่ท้องนี่แหละ
ขั้นอีโก้ขั้นนั้น
รถไทย
ขี่ผู้เดียวเลย
ขึ้นไปเอาเฮือนนี่แล้วก็ลงมาเอาเฮือน บ้านหลังสีเขียวนี่แหละ
ผู้หญิงผู้ชาย
อืม
ผู้ชาย เมา เมาเลย เมาวะ
สู้ก้อยแจ่วแจ่วหวานกินดีกว่าดำ บัก
ยังใหม่ดีเนาะ
ดาวบอกอันปลาแดกปูปลาแดกปรุงมากินเนาะ
ใหม่ รักบ้าน
จอยจอยจอย จอยก้อยแจ่วหวานมากินดีกว่าเฮ้ย อืมบรรยากาศพี่น้องเอ้ย มืองานในประตูเขาน่ะสิห้อมโพดได้นี่พี่น้องเอ้ย
เออห้อมใช่ไหม
สิผูกแขนอยู่เทิงแม่เพิ่นว่าเพราะว่าลูกมีพ่อมีแม่เนาะพี่น้องเนาะ น้อยก็อย่างมัน อืม
ขึ้นเทื่อละหน่อยอ่ะ
ขึ้นเทื่อละหน่อยเอ้าเปลี่ยนกันขึ้นเนาะเนาะอายุเนาะ
เออ นั่นแหละ
มันใหญ่
เปลี่ยนก็ขึ้นเปลี่ยนกันลงอยู่นี่ละ นี่ได้แหละ
อยู่บ้านแห่งแคบ
อยู่บ้านแห่งแคบแต่เฮือนน่ะสิกว้างหน่อยหนึ่งแต่ว่าเดินเฮาตี้
มองเมีย เดินมามีล้มนี่ปานว่า
แม่นว่าเดียว
บ้านนี้มันผมบ่มี
อันนี้อันนี้ยังว่าเนาะเฮ้ย
หมดว่าซ้ำ
เออแค่
อืม
อันนี้ยังว่ามีเดินเนาะเฮ้ยเนาะ
อืมอืมอืม
เออ ทางทางมันก็คานี่เลย
อืมอืมแม่นแล้วนะ
ทางกับลมกับเต้น บ่ล้ม
บ่ล้มบ่ล้มฮอดอันรถไถซ้ำบ่
อืม
อันของเฮาก็แหง
ล้มอยู่รถไถน่ะ
ของเฮาก็มีแต่ทาง
อืม
เพื่อนก็อยู่ห่างทางบอกมันมีหม่องเดินคือกัน
ค่ะแต่อยู่หน้าเนาะ
เอออยู่หน้ามันกว้างๆอยู่อยู่หน้าไปอยู่ทางเทียงหน่อย
อ่า อ่า เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าสำบายดี
ไปเฮาก็มีดินดอนมันก็แคบ
อืมแม่นแล้วนะ
เฮ้ย